ซินเจนทาพาชมแปลงสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรนะคะ ไปดูแปลงนานะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ รีเฟกอีโว นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกษตรกรนะคะที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ รีเฟกอีโว นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอบถามกันนะคะว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ รีเฟกอีโว แล้วเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ก๊อฟ
สวัสดีค่ะ ชื่อชุติมานะคะ เป็นเกษตรกรอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ พอดีน้องๆเขาเอาผลิตภัณฑ์ของซินเจนทาตัวใหม่มาให้ทดลองใช้ในแปลงนา ก็คือตัว รีเฟกรีโว ตัวเนี้ยก็คือเขาจะใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังกัดหางปลาทู มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้น มันเหมือนมันไปช่วยกระตุ้น การสร้างเมล็ด การนั่นน่ะ แล้วคราวนี้เขาจะออกเสมอกันดีมาก ไปเพิ่มพลังเบ่งให้เขาหรือไงก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้พอฉีดได้สักประมาณสัปดาห์นึง ก็คือมันก็จะแบบ คือพุ่งออกมาแบบเสมอกันดีมาก แนะนำไปหลายคนแล้วก็คืออยากให้เขาลองใช้ดู อยากให้เขาลองเปิดใจ พี่ก็เลยบอกเขาบอกว่าเออเนี่ย คือลองใช้แล้วนะรีเฟกตัวเนี้ยก็คือพอใช้อ่ะ มันจะช่วยให้แบบมันสุกเสมอกัน มันออกเม็ดได้เสมอกันอะไรประมาณนั้น
สุดท้ายก็ขอฝากเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ตัว รีเฟกอีโว นะคะ ที่ฉีดพ่นในช่วงข้าวระยะกันห่างปลาทูนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทุกคนนะคะ ได้ทดลองใช้กันนะคะ ผลผลิตก็จะเขาเรียกว่าออกมาสวยสมบูรณ์เหมือนกับแป่ลงของพี่ก๊อฟเลยนะคะ
ใช
ค่ะวันนี้นะคะก็น้องฟินกับพี่ก๊อฟนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ